ต่อไปจะกินอะไรต่อ
พี่ขอชิมอันหนึ่งนะคะ
ชิมไปเยอะๆเลย เป็นไร
เหมือนเป็นเมนูลับเลยอะ
เมนูลับของแม่กับเฌอแตมปูนิ่มเทมปุระน่ากินมาก อืม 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 อร่อย ชอบหรือไม่ชอบ หิวจังเลยค่ะทุกคน
แม่คะ ชิตันจะพาไปกิน
กินอะไรคะ
ร้านโปรดของชิตันค่ะ
ร้านโปรดของเฌอแตม แล้วแม่จะชอบหรือเปล่าล่ะ
ชอบแน่นอนค่ะ
จริงเหรออ่ะกินอะไรบอกมา
ซูชิโร่ไงคะ
ซูชิโร่
อ่าเราเพิ่งเดินผ่าน
เนี่ยเหรอ อ่ะโอเค วันนี้เราจะมากินซูชิโร่กันนะคะ ซูชิจานหมุนนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เราโต๊ะสามสิบสาม
ซูชิโร่สาขานี้เพิ่งเปิดค่ะอยู่หน้าบ้านเราเลย
ขออนุญาตแนะนำแคมเปญประจำกลางเดือนสักครู่นะคะ จะแนะนำเป็นกุ้งแดงจัมโบ้กับหัวกุ้งทอด
ค่ะ
สี่สิบ บาทค่ะ
ค่ะ
อูด้งแกงเขียวหวานไก่กรอบค่ะ ของหวานจะแนะนำเป็นพานาคอตต้าชาไทยอยากให้คุณลูกค้าได้ลองรับประทานดูนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ กุ้งของโปรดแม่สัดด้วย เดี๋ยวเราต้องเอามาชิมกันแล้ว ซูชิโร่นะคะ แม่ก็จะมีจานโปรดของแม่อยู่แล้ว เฌอแตมก็จะมีจานโปรดของเฌอแตม
เดี๋ยววันนี้มาดูจานโปรดของเฌอแตมกับของแม่กันค่ะ
มีอะไรมาบ้างยัง
วาซาบิ
วาซาบิมาแล้วเยอะไปค่ะ เผ็ดเกิน กุ้งอะโวคาโดเอาไหม
อืมไม่เอา
ไข่ปลา เราเลือกจากเมนูเลยดีกว่า เมนูแนะนำตามช่วงเวลา ตึง นี่ไง กุ้งแดงจัมโบ้กับหัวกุ้งทอด ตึง อุ๊ยอันนี้น่ากินนะ แซลมอนทอดกับซอสทาท่าอันนี้อร่อยแม่เคยกินแล้ว เอาไปเลย แซลมอนจังจังยากิ เอาไปด้วย เฌอแตมลองนี่แม่อุด้งแกงเขียว
ของโปรดฉันมาแล้ว
อะไร
ฉันเอาสองอันเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
แซลมอนชีส สองอัน
ไม่เอาไหม
สี่คำในทีเดียว
ได้ค่ะ
นี่แม่บอกว่านี่น่ากินน่ะ อุด้งแกงเขียวหวานไก่กรอบ ตึ้ง สั่งไปก่อน อันนี้ก็น่ากินนะ อันนี้เป็นแซลมอนกับซอสโหระพาไหม เฌอแตมเอาอะไรอีก ชีสบอลต้มยำกุ้ง เอาไหม ไม่เอา อุ๊ยพานาคอตต้าชาไทยชาตรามือ อันนี้เดี๋ยวเราต้องกินเป็นขนม ปูนิ่มเทมปุระแม่ชอบมาก อุ๊ยราเมงปูแบบแห้งก็หน้าตาดีอะเนี่ย
แม่ดูยังกินคำหนึ่งนะ ปกติไม่กินซอสค่ะ
เฌอแตมเขาไม่จิ้มโชยุนะคะ กินเลย โอ้โห พอดีคำเลยใช่ไหม
อือฮึ
หมดไปหนึ่งจานนะคะ แซลมอนชีส
ต้องเอาอันที่เป็นไก่อะค่ะอันนั้นรสชาติเหมือนไก่รอสันเลย
ซูชิไก่ทอดใช่ไหม เป็นของขายดีของที่นี่ด้วย เนี่ยค่ะ ไก่กรอบ อุ๊ย อาหารมาแล้ว มาแล้ว แซลมอนกับนี่ น่ากินมาก กุ้งแดงจัมโบ้กับหัวกุ้งทอด
อืม
มาสั่งไก่ทอดให้เฌอแตมต่อ คืออันนี้นะคะ ไก่กรอบ เขามีไก่กรอบราดซอส เอาราดซอสไหม
อืมดูนะคะเครื่องดื่มโปรดแทมก็คือชาเขียวค่ะ
เขามีก๊อกน้ำร้อนให้ที่โต๊ะนะคะ เปิดได้เลย แล้วก็มีชาเขียวให้
แทมชอบใส่ไปเยอะๆแทมจะได้ไม่ต้อง refill ชาเขียว เยอะเกินไหมคะ
แล้วแต่แชมลองชิม
เยอะเกินแหละ
อาหาร ถ้าเยอะเกินแชมใส่น้ำร้อนเพิ่มได้นี่อันนี้แม่ก็ชอบค่ะกุ้งแดงใหญ่ซอสหม่าล่า แซลมอนซอสหม่าล่ามาแล้วนะคะกุ้งใหญ่ซอสหม่าล่าแซลมอนซอสหม่าล่าอันนี้เป็นของแม่ทั้งนั้นเลยปูนิ่มเทมปุระน่ากินมากแซลมอนทอดซอสทาท่านะคะอันนี้ไก่ทอด ที่ลงพุงแชมแล้วหนึ่งชิ้น
รสชาติเหมือน Lawson chicken อะ
ไก่รอสัตว์ที่ญึ่ปุ่นน่ะหรอ แล้วข้าวอ่ะ ต้องกินข้าวด้วย ร้อนไหม อร่อยไหม
ยังกินไปสามจานแล้วค่ะ
เฌอแตมสามแล้วนะแม่ยังไม่เริ่มเลยต่อไปจะกินอะไรต่อ ปูนิ่มอุ้ยอันนี้ของโปรดแม่เลยเนี่ย ดูสิว่าจะกลายเป็นของโปรดเฌอแตมหรือเปล่า เฌอแตมไม่กินข้าวพร้อมกันหรอ
อืม
อร่อยไหม
นิ่ม
มันจะกรอบๆนิ่มๆใช่ปะ
อร่อยดี
กับไก่ทอดชอบไหนมากกว่า
ไก่ทอด
ปูนิ่มนี่เป็นจานสีทองด้วยอ่ะจานสีทองคือเท่าไหร่
แบบเผ็ดเนาะ
ตรงนู้นเขาจะบอกราคานะคะจานสีแดงสี่สิบสีขาวหกสิบสีทองแปดสิบแล้วก็สีดำร้อยยี่สิบอันนี้ใช่ไหมสีขาวอันนี้คือหกสิบบาทอร่อยนะอันนี้ทอดมาร้อนๆเลยต้องรีบกินแซลมอนทอดซอสทาทานะคะชิ้นใหญ่มากอ่ะแม่ไม่สามารถจะคำเดียวหมดนะ อร่อยเดี๋ยวแม่กินนี้นะคะแซลมอนซอสหม่าล่าเขาบอกว่าอันนี้อร่อยมากคือปกติแม่ไม่กินหม่าล่าที่เป็นหม้อนะเพราะว่าเผ็ดแม่กลัวเผ็ดแต่อันนี้อร่อย
อร่อยไหม
อืม ชะตามนี้แซลมอนจังจังยากิลองชิม เอาเอาหอมเอ้ยเอาต้นหอมออกทำไมอ่ะ
ไม่กินค่ะ
เดี๋ยวก็ได้รสชาติไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ทำไมแซลมอนมันละลายอะคะดูนะ ออนซอส
<laughs> ไม่ใช่ละลายซอสซอสเป็นซอสสีส้มนะคะซอสเหมือนเนื้อแซลมอนเลยสี <gasps> ทุกคนเกือบ
เอากลับมา
เกือบตกลงโต๊ะ เป็นไงมั่ง ชอบหรือไม่ชอบ ไม่ชอบหรอเผ็ดหรอ เค็มเปรี้ยว
แม่ลองชิมจุค่ะ
มาแล้ว อุด้งแกงเขียวหวานไก่ทอดค่ะ หูยน่ากินเป็นแกงเขียวหวานไก่นะคะเส้นเป็นอุด้งแล้วก็มีไก่ทอดกรอบๆอยู่เรามาชิมแซลมอนจังจังยากิก่อนค่ะ อืม มันก็โอเค ก็เนื้อปลาแซลมอนอะแล้วก็มีซอส
อร่อยไหม
เฉยๆ ซอสก็รสไม่ค่อยจัดนะคะ นี่แม่เฉยๆ แม่ชอบอันที่เป็นหม่าล่ามากกว่า เราสั่งของทอดมาทานเล่นกันดีกว่าค่ะเฌอแตมเอาอะไร มีสาหร่ายเทมปุระ ชีสบอลต้มยำกุ้ง เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายซอสชีส ฟักทองเทมปุระ มอสซาเรลล่าชีสเทมปุระ หนวดปลาหมึกไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอาดีกว่าค่ะ
เอาฟักทองเทมปุระ แม่ชอบ นี่ก็น่ากิน มีอะโวคาโด
ไม่อะเบา
ปลาหมึก
มึงแดกเหรอ
หอย ท้องแซลมอนอะเฌอแตมลายท้องสวยเชียว
อืม
อ้าว ฟักทองเทมปุระแม่ชอบมากเลยอ่ะเขาหายไปพักหนึ่งตอนนี้กลับมาแล้ว
พี่ขอชิมอันหนึ่งนะคะ
ชิมไปเยอะๆเลย เป็นไร
ร้อน โห
เป็นไง ร้อนมากเหรอ ชอบไหม
อันนี้อร่อย
บอกแล้วว่าอร่อย
เหมือนเป็นเมนูลับเลยอะค่ะ
เนาะมันเป็นเมนูลับคือไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วอร่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึง แต่บอกเลยว่านี่ค่ะฟักทองเทมปุระอร่อยจริง เมนูลับของแม่กับเฌอแตม
ร้อนร้อนร้อน
อันนี้เอามากินด้วยกัน กุ้งกับอะโวคาโด
ค่ะ
จะมีกุ้งอะโวคาโดแล้วก็หอมซอย แม่ชอบมาก
ซึ่ง
อืม อร่อยเฌอแตมลอง
แป๊บนึงเอาอันนี้ออกก่อนอ่ะ
เอาเอาทำไมไม่อร่อยต้องหัวหอม
อ๋อ
เฮ้ย เอาหัวหอมเข้าไปด้วย
ซูชิโร่ขอให้ลูกค้าทุกท่านเพลิดเพลินกับมื้ออาหารในวันนี้
อร่อยใช่ไหม บอกแล้ว มาชิมอุด้งแกงเขียวหวานไก่กรอบกันค่ะ อืม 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 อร่อย เผ็ดนิดหน่อย
อืม
เป็นไง อร่อยเนาะ โอเค โอเค เผ็ดใช่ไหม แม่ประทับใจอุด้งอันนี้มากเลยนะ คืออร่อยเข้มข้นอ่ะ มีมะเขือด้วยอ่ะ เป็นความแกงเขียวหวานเข้มข้นมาก อยากให้มีเมนูนี้ตลอดไปเลย อืม อร่อย อิ่มยัง
ยังค่ะ
กินขนาดนี้ยังไม่อิ่มอีก อยากกินอะไรอีก
ขนม
มาดูขนมกันดีกว่า มีไอติมชาไทย มีพานาคอตต้าชาไทย เอาไหม
เอาไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอาอันนั้นได้
เอา เอาแม่ แม่เอาชอบเอาอะไรอ่ะ
วาลาบิโมจิ
วาราบิโมจิอันนี้หรอ นี่ไง มาแล้วพานาคอตต้าชาไทย วาราบิโมจิ อันนี้ของโปรดแม่กับเฌอแตมเลย ชิมสิ อร่อยเนาะนิ่มๆดึงๆเหมือนเยลลี่อ่ะแล้วก็โรยผงๆหวานๆนิดนึงถ้วยหนึ่งเยอะนะ เฌอแตมกินแค่นั้นแล้วที่เหลือให้แม่กินก็ได้นะ ทำไมอ่ะมาชิมพานาคอตต้ากันค่ะเขาก็ทำอาหารอะไรแบบที่เข้ากับไทยๆเนาะเมื่อกี้ก็แกงเขียวหวานอูด้งแกงเขียวหวานไทยๆอืม อร่อยรสชาติความเป็นชาเข้มข้นเนียนนุ่มแล้วก็ดึงๆนะคะ อืม อร่อยอ่ะไม่เลี่ยน หอมชาด้วยอ่ะ สองอันนี้ชอบไหนมากกว่ากัน
อันนี้ค่ะ
แม่ให้เท่ากันแม่ชอบทั้งคู่เลย
โอ้ยอิ่มมากค่ะ
นี่นะคะที่เรากินกันทั้งหมดวันนี้มาเช็คบิล
ขออนุญาตนะ
ได้ค่ะ
แคชเชียร์ได้เลยนะคะซูชิโร่ขอบคุณค่ะกับหน้าเชิญใหม่
ขอบคุณค่ะ อิ่มเรียบร้อยจานโปรดเฌอแตมวันนี้เป็นอันไหน
ไก่ทอดค่ะ
ส่วนของแม่นะคะเป็นอุด้งแกงเขียวหวานไก่ทอดถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง
เราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ